ครับมาพบกับ Ox Computer Support อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสาธิตการติดตั้ง Driver นะครับให้กับเจ้าตัว สแกนเนอร์นะครับเป็น HP Scanjet N6350 นะครับ ติดตั้ง Driver ให้สามารถสแกนได้ผ่าน Network นะครับผ่านสาย LAN นะครับรุ่นนี้รองรับ Network แล้วนะครับรองรับ LAN แล้วนะครับเพราะนั้นก็สามารถที่จะ ทำการสแกนผ่าน Network ได้นะครับ นะฮะแต่ก็เป็นภายในองค์กรนะครับเท่านั้นนะครับ โอเคนะครับก่อนอื่นนะครับ จะทำการเชื่อมต่อ สาย LAN นะครับเข้ายังตัวสแกนเนอร์ ให้เป็น ที่เรียบร้อยเสียก่อนนะครับเมื่อเชื่อมต่อแล้วนะครับเรารอสักครู่นะครับ หรือจะทำการตรวจสอบนะครับ ที่หน้าจอของตัวสแกนเนอร์ HP Scanjet N6350 นะครับในส่วนของ Network แล้วก็ View Network นะครับเพื่อจะดูรายละเอียดต่างๆว่า IP อะไรต่างๆนั้นจ่ายให้กับตัวสแกนตัวนี้แล้วหรือยังนะครับถึงจะทำการติดตั้ง Driver และก็ทำการสแกนผ่านระบบ Network ได้นะครับ โอเคนะครับผมก็ทำการเชื่อมต่อสาย LAN นะครับเข้ายังตัวสแกนเนอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จากนั้นนะครับผมจะทำการ search หา Driver และทำการติดตั้งโอเคนะครับก็เปิด Google Chrome ขึ้นมานะครับจากนั้นพิมพ์ชื่อรุ่นเข้าไปนะครับ 6N6350 แล้วก็พิมพ์คำว่า Driver เพิ่มเติมเข้าไปนะครับเมื่อ Enter เข้ามานะครับท่านก็จะเจอกับ URL หลายๆอันนะครับ ในหลายๆอันเนี่ยนะครับก็จะมีบางอันที่ไม่ใช่เป็น URL ของ HP นะครับอันนี้ผมไม่แนะนำนะฮะแนะนำให้เลือกเป็น URL ของ HP โดยตรงนะครับจะปลอดภัยกว่านะครับ โอเค ผมแนะนำนะครับเนื่องจากว่ารุ่นนี้นะครับ Driver สำหรับวันนี้นะครับมันยัง ถ้ากดภาษาไทยนะครับปรากฏว่ามันไม่มี Driver นะครับอันนี้เป็นภาษาไทยมันไม่มี Driver ให้ ผมแนะนำให้เลือกเป็นของ ต่างประเทศนะครับ กดลิงก์ที่2นี้ก็ได้นะครับ เมื่อกดเข้าไปนะครับ นะฮะมันก็จะเจอกับหน้านี้นะครับแล้วก็มันก็จะบอกว่าตรวจพบระบบปฏิบัติการในขณะนี้เป็น Windows 10 64 บิตซึ่งก็ถูกต้องแล้วนะครับถ้าไม่ใช่นะครับท่านก็เปลี่ยนตรงนี้ โอเคนะครับ ตรงนี้เจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเจอในส่วนนี้นะครับในส่วนนี้ก็จะเป็นซอฟต์แวร์แล้วก็ Driver นะครับ สำหรับ Windows 10 64 บิตนะครับ เมื่อคลิกเข้ามานะครับจะเจอเฉพาะ Driver อย่างเดียวครับนะ Driver นะครับแล้วก็ Utility นะครับไม่มีโปรแกรมสแกน โอเคนะครับ อ่ะ ผมกดดาวน์โหลดนะครับ ดาวน์โหลดเสร็จนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ แล้วทำการ ติดตั้งนะครับ กด yes เลือกภาษาควรเลือกเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็กดโอเคไปครับ คลิก Next ไปนะครับ คลิก Next ไป กดยอมรับนะครับ กด Next ไป กด Next ไป กด Install กด Finish นะครับ แล้วก็กด Finish อีกครั้งหนึ่งนะครับ จากนั้นย่อหน้าลงมานะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จนะครับ ท่านจะเจอกับตัวนี้นะครับ ชื่อว่า HP Scanner 2 นะครับ Utility นะครับ N6350 ให้ท่านดับเบิลคลิกนี้เข้าไปครับ กด Yes นะครับ ไปยังส่วนของ Network นะครับ จากนั้นกด Connect Scan กด Allow นะครับ รอนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ขั้นตอนนี้สำคัญท่านจะต้องเสียบสาย LAN เข้ายังตัวสแกนเนอร์ ให้เป็นที่เรียบร้อยเสียก่อน ถ้าหากว่ามันไม่เจอนะครับ ให้ทำการ ปิดตัวสแกนเนอร์นะครับ แล้วก็เปิดใหม่นะครับ เสียก่อน นะหนึ่งรอบนะครับ หรือไม่ก็เช็คสาย LAN ให้ดีเสียก่อนนะครับ หรืออีกกรณีหนึ่งนะครับ ซึ่ง เราเสียบสาย USB เข้ายังตัวคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊ก นะฮะ จากนั้นถอดสาย แล้วก็ทำการ search หานะครับ แบบนี้มันจะไม่เจอนะครับ ที่ผมทดลองดูนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเกิดไม่เจอนะครับ ให้ท่านถอดสาย USB นะครับ เสียบสาย LAN จากนั้นก็เปิดเครื่องขึ้นมาใหม่ นะครับ รอสักครู่นะครับ แล้วทำการ search หาใหม่อีกครั้งนะครับ ผมก็กด search ใหม่อีกครั้งนะครับ ปิดเครื่องไป1รอบนะครับ โอเค เจอขึ้นมาแล้วนะครับ ก็เป็น URL ดังกล่าวนี้นะครับ เพราะเราเสียบอยู่ในเครือข่ายเรา ก็กด next ได้เลยครับ ชื่อนะครับ ชื่อนี้จะปรากฏอยู่บนหน้าจอของเครื่องสแกนเนอร์ นะครับ อันนี้เราเปลี่ยนแปลงได้ ผมไม่ต้องการเปลี่ยนนะครับ ก็ใช้ชื่อนี้ ผมก็กด next ไปได้เลย ขั้นตอนนี้เรารอสักครู่นะครับ กด Finish นะครับ แบบนี้แสดงว่าเชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ให้สังเกตหน้าจอของตัว สแกนนะครับมันก็จะมีชื่อของ คอมพิวเตอร์เครื่องนั้นๆขึ้นบริเวณหน้าจอ ของเครื่องสแกนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเควิธีการใช้งานนะครับให้ท่าน กดที่ Start นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า Printer นะครับ and Scan นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป สังเกตดูนะครับตัวนี้จะเกิดขึ้น นะครับถ้าท่านกด Manage เข้าไปกด เปิดโปรแกรมสแกน นะครับแล้วลองทดลอง Preview ดู นะแบบนี้ ใช้งานได้แล้วนะครับ โอเคนะครับสแกนได้แล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้ก็คือสามารถใช้งานผ่าน สาย LAN หรือผ่าน network ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคก็ปิดไปได้เลยนะครับในครั้งถัดๆไปนะครับถ้าท่านประสงค์ที่จะใช้ผ่านสาย LAN นะครับท่านก็แค่ ไปที่ Start นะครับแล้วหาคำว่าสแกนนะครับ นะแล้วก็กด นะครับใช้งานได้เลยหรือใช้กับโปรแกรมอื่นๆนะครับที่เป็นโปรแกรมสแกนนะครับ ก็ได้แล้ว ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ หวังว่านะครับจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับท่านใดที่หาวิธี ใช้งานนะครับเจ้าตัว HP Scanjet N6350 อยู่ นะครับ ถ้าหาก คลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับฝากกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ